แครอทน้อยนักซิ่งจิ๋วอาศัยอยู่ในทุ่งเยลลี่ถั่วสีรุ้งแสนสวย วันหนึ่งเขาเจอเมฆก้อนเล็กชื่อปุยปุย ปุยปุยกำลังร้องไห้เบาๆ เพราะกลัวเสียงฟ้าร้องดังๆ แครอทน้อยบอกว่าอย่ากลัวเลยนะเพื่อนรัก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงโกรธ เขาชวนปุยปุยกระโดดไปหาเจ้าจิ้งจอกสายรุ้งที่ปราสาทลูกอมแสนหวาน เจ้าจิ้งจอกสวมถุงเท้าลายทางสีแดง และกำลังทำแพนเค้กบินได้ เขาหัวเราะเสียงดังเมื่อได้ยินเรื่องราวของปุยปุย เจ้าจิ้งจอกอธิบายว่า เสียงฟ้าร้องคือเสียงหัวเราะอันยิ่งใหญ่ของท้องฟ้า เวลาฟ้าหัวเราะแรงๆ เราก็จะได้ยินมัน ปุยปุยรู้สึกดีขึ้นทันที เจ้าจิ้งจอกมอบผ้าคลุมวิเศษที่ทำจากสายไหมสีชมพูให้ปุยปุย เมื่อปุยปุยสวมผ้าคลุม เขาก็ไม่กลัวอีกต่อไป ทันใดนั้น ฝนหวานก็เริ่มโปรยลงมา ปุยปุยหัวเราะและโปรยหยดน้ำหวานลงไปที่ทุ่งเยลลี่ถั่ว ทำให้ถั่วงอกออกมาเป็นไอศครีมหลายรส ปุยปุยรู้แล้วว่าการเป็นเมฆที่นำความสุขมาให้นั้น วิเศษขนาดไหน และเขาก็รักเสียงหัวเราะของท้องฟ้ามาก